คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ nba สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ nba เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย หก กันยายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลชิงแชมป์โลกครับ FIBA World Cup สองพันยี่สิบสาม นะฮะเกมรอบ quarter final เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติแคนาดาครับ วันนี้จะได้ดวลเดือดกับทีมชาติสเปนครับ ก็ถือว่าเป็นการดวลกันระหว่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ครับ จะได้ดวลกับลูก้าดอนชิกนะฮะ ซึ่งทั้งคู่ครับก็เล่นอยู่ใน NBA สหรัฐอเมริกาครับ โดยผลงานเกมล่าสุดของทีมชาติแคนาดาครับก็สามารถเฉือนชนะทีมชาติสเปนไปได้แบบหวุดหวิดครับในช่วง quarter ที่ สี่ ครับ ด้วยสกอร์ แปดสิบแปด ต่อ แปดสิบห้า ครับ ด้วยผลงานและฝีมือของมหาเทพอย่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ครับ ส่วนสโลเวเนียครับทำศึกกับทางด้านเยอรมนีในเกมล่าสุดครับแพ้ไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์ หนึ่งร้อย ต่อ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ แม้เกมในนั้นครับจะได้ลูก้าดอนชิกครับเด็กเทพกดไปถึง ยี่สิบสาม แต้มกับ หก rebound ครับแต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผลการแข่งขันในเกมนั้นก็ไม่ได้ส่งผลกับการเข้ารอบของสโลเวเนียครับสุดท้ายก็ยังหลุดเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมาเจอกับแคนาดาในวันนี้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ครับใน FIBA World Cup สองพันยี่สิบสาม ครับ เอาละฮะไปดูผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้เลยดีกว่าครับ ทีมชาติแคนาดาชุดนี้แกร่งแบบสุดๆครับนำโดยมหาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ในตำแหน่ง point guard ครับคอยบัญชาเกมนะฮะแล้วก็สร้าง play ให้กับเพื่อนครับ ส่วนอาร์เจบาเรตจากนิวยอร์กนิกส์ครับรับตำแหน่ง shooting guard คอยยิง สาม คะแนนแล้วก็ทะลุทะลวงวงในครับดิลันบรูคส์ครับโดดเด่นเรื่องเกมรับนะฮะลงเล่นในตำแหน่ง small forward และดไวท์พาเวลครับคนนี้ก็เป็นเจ้าพ่อวงในอีกหนึ่งคนครับ rebound ได้ดีในตำแหน่ง power forward และหน้าที่ในตำแหน่งเซนเตอร์ของวงในครับเป็นหน้าที่ของเคลลี่โอลินิกครับ นี่เป็น ห้า ผู้เล่นที่ดีสุดของแคนาดาใน FIBA World Cup นะฮะในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนทีมชาติสโลเวเนียครับนำโดยทางด้านมหาเทพลูก้าดอนชิกแน่นอนครับจากดัลลัสมาริดในตำแหน่ง small forward ครับขยับมาช่วยทั้งรุกและรับในตำแหน่งนี้ครับส่วน point guard เป็นหน้าที่ของอเล็กเซสนิโคลิช shooting guard ครับเป็นพี่น้องของโกรันดากิชครับคือโซรันดากิชครับคอยยิง สาม คะแนน ส่วน power forward ครับเป็นทางด้านเจ้าบายเพรเพลิชครับช่วยทั้งรุกและรับนะฮะส่วนเจ้าไมค์โทบี้ครับเซนเตอร์ร่างยักษ์ของสโลเวเนียลงสนามเหมือนเดิมเป็นตัวจริงครับ เอาละฮะก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับจับคู่ match up ดวลกันนะฮะมาดูผลงานระหว่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ครับในศึก FIBA World Cup สองพันยี่สิบสาม กดไปถึง ยี่สิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แม้จะเป็นการ์ดแต่ก็ rebound ได้ถึง หกจุดหก ครั้งต่อเกมครับแล้วก็มีการ assist สร้าง play กับเพื่อนถึง ห้าจุดสอง ครั้งต่อเกม จะได้ดวลกับเจ้ามหาเทพอย่างลูก้าดอนชิกจากดัลลัสมาริดครับ ลงเล่นนะในศึก FIBA World Cup สองพันยี่สิบสาม กดไปถึง ยี่สิบหกจุดสี่ แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ rebound เจ็ดจุดสี่ ครั้งต่อเกมครับ ถือว่าสูงแบบสุดๆครับ แล้วก็มีการ assist ส่งให้เพื่อนอีก หกจุดหก ครั้งครับ เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าจริงครับของทางด้าน FIBA World Cup สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ครับ ก็มารอลุ้นครับว่าเกมนี้เชกิเจสอเล็กซานเดอร์หรือลูก้าดอนชิชครับจะสามารถนำทีมให้สามารถชนะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับ ทัศนะของจารย์เจในเกมนี้ครับ คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าชมอย่างยิ่งครับ ต้องพูดกันตามเนื้อผ้าครับว่าผู้เล่นของแคนาดาครับเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งเหนือกว่าทางด้านสโลวีเนียจริงครับ แม้ทางด้านสโลวีเนียจะมีแม่ทัพอย่างลูก้าดอนชิกก็ตามครับ แต่ก็ไม่น่าจะต้านอยู่ในวันนี้ครับ ยังมองว่าเชกิเจสอเล็กซานเดอร์และเพื่อนร่วมทีมครับ ภาพรวมดูดีกว่าครับ มิติเกมรุกเกมรับถือว่าแน่นอนกว่า วันนี้แคนาดาเป็นต่อถึง แปด แต้มแต่ผมคิดว่าผ่านได้ครับ ขอยืนฝั่งแคนาดากาชัยวันนี้ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ